น้ำปลาซีอิ๊วที่เรากินเข้าไปจัดอยู่ในตระกูลเกลือหมดเลย
อืมถูกต้อง หรือแม้แต่ผงนัว
ผงนัวผงนัว
<chuckles>
จัดอยู่ในตระกูลนี้หมดเลยตระกูลตระกูลเกลือหมดเลยไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันค่ะ
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือว่าถ้าเราบริโภคในส่วนของเกลือมากเกินไปเกลือคือโซเดียมอะนะครับตรงนั้นเนี่ยสวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องอะไรครับผม
อ่าเราจะมาคุยกันเรื่องเคล็ดลับหกหกหนึ่ง
โอ้
เพื่อหุ่นดีสุขภาพดีค่ะอ่า
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันดีกว่าว่าไอ้หกคืออะไรหก หกและหนึ่งคืออะไรมันมันเป็นการใบ้หวยไหมอ่า
ใช่ อ่าเราเรามาดูกันหกตัวแรกค่ะคืออะไรคะโค้ชพี่ตุ้ม
ครับผมหกตัวแรกก็คือน้ำตาลครับปริมาณก็คือหก
ค่ะ น้ำ อ่าน้ำตาลในหนึ่งวันเนี่ยไม่ควรบริโภคเกิน
หกช้อนชาถูกต้องนะครับ
หกช้อนชา อ่าหกช้อนชาหรือถ้าเกิดว่าเราไปอ่านพวกฉลากอาหารค่ะโค้ชพี่ตุ้ม
ครับผม
บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เขียนเป็นช้อนนะเขาอาจ
จะบอกเป็นกรัม
ใช่ก็คือไม่เกินยี่สิบสี่กรัมต่อวันอ่า
ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราเรา
ทำอาหาร
ไปซื้อทำอาหารนะครับอันนั้นเรารับรับช้อนชาได้อยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่เราไปซื้ออาหารสำเร็จรูปเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เครื่องดื่มก็แล้วแต่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีบอกเป็นปริมาณกรัมเอานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองคำนวณดูว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราเกินรวมทั้งหมดตรงนี้มันเกินยี่สิบสี่กรัมไหมพยายามควบคุมให้มันอยู่ในระดับที่มันต่ำกว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะยี่สิบสี่กรัมหรือหกช้อนชาอันนี้ก็คือ
นะครับ ครับผม
หกตัวแรกค่ะเป็นเคล็ดลับหุ่นดีสุขภาพดีตัวแรกมาดูหกตัวที่สองค่ะ
ครับผม หกตัวที่สองก็คือน้ำมันครับผม
น้ำมันใช่
อ่า
บางครั้งเนี่ยเราทำอาหารเองบ้างไม่ได้ทำอาหารเองบ้างแต่เราต้องดูแล้วว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยน้ำมันในสามมื้อเลยนะคะคุณพี่ตุ้ม
ครับผมครับ
ว่าเกินหกช้อนชาต่อวันหรือเปล่า
อืมอืม
อ่ะเพราะถ้าเกินเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโรคอะไรบ้างคะ
ครับผมมันมันน้ำมันเนี่ยอย่างที่บอกว่า
นัวนัวเลยนะ
มันจะมีมันจะมีหลายๆโรคที่มันเข้ามาตรงนั้นน่ะโดยเฉพาะในเรื่องของโรคสุขภาพเกี่ยวเรื่องสุขภาพอ่ะนะครับไม่ว่าเป็นในเรื่องของไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นนะครับ
ทุกโรค <laughs> ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยนะครับเราก็ควรไม่เกินไม่ควรบริโภคเกินหกช้อนชาและโดยเฉพาะในอาหารที่เราทำเองเราอาจจะสามารถควบคุมได้แต่บางครั้งที่เราไปทานอาหารตามสั่งนอกบ้าน
ค่ะ ใช่
อ่าอันนั้นแหละ
นะคะ เราก็อาจจะบอกเขาเดี๋ยวนี้มีหลายร้านแล้วนะคะที่บอกว่าผัดผักแล้วก็บอกเขาว่าผัดน้ำได้อ่าเขาตีกระเทียมแล้วผัดกับน้ำได้เลยหรือว่า
ผัดน้ำใช่ไหม ถูกต้อง ครับผม
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีน้ำมันที่แบบว่าคุณภาพดีอ่านะคะก็สามารถจะเลือกใช้ได้อันนี้เป็นเคล็ดลับหกตัวที่สองค่ะก็คือน้ำมันไม่เกินหกช้อนชาต่อวันอ่ะ
อืมอืม ครับผม หกช้อนชา ครับผมเราไปหกแล้วหกแรกหกที่สองตัวเลขตัวที่สามก็คือหนึ่ง
มาถึงตัวเลขที่สาม ค่ะหนึ่ง
หนึ่งก็คือเกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชาครับ
ใช่ค่ะเกลือหนึ่งช้อนนี่มันเยอะนะ
หนึ่งช้อนชาเยอะนะ
แล้วบางครั้งเนี่ยมันหมายความรวมถึงพวกน้ำปลาซีอิ๊วที่เรากินเข้าไปจัดอยู่ในตระกูลเกลือหมดเลย
ใช่ อืมถูกต้อง หรือแม้แต่ผงนัว
ผงนัวผงนัว
<chuckles>
จัดอยู่ในตระกูลนี้หมดเลยตระกูลตระกูลเกลือหมดเลยไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันค่ะ
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือว่าถ้าเราบริโภคในส่วนของเกลือมากเกินไปเกลือคือโซเดียมอะนะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าเราบริโภคในส่วนของเกลือมากเกินไปมันจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องไม่ว่าเป็นเรื่องของความดันไม่ว่าเป็นเรื่องของปัญหากับไตของเรา
อ่า ค่ะ ค่ะ หลายโรคเลยตามมา
นะครับหลายๆโรคที่ไม่ตามมาตรงนั้นใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเคล็ดลับตัวเลขสามตัวก็คือหก หก หนึ่งเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้เราเนี่ยนอกจากสุขภาพดีแล้วยังมีรูปร่างที่ดีด้วยเพราะว่าถ้าเรากินเกินนี้หรือบริโภคเกินนี้เช่นน้ำอ่ะอันแรกคือน้ำตาลใช่ไหมเกินหกช้อนชาต่อวัน
หนึ่ง ครับผม ใช่ ครับผม
อันที่สองคือน้ำมันเกิน
ไขมันอ่าน้ำมัน
หกช้อนชาต่อวันอันที่สามคือ
เกลือ
เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันสิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพพังและหุ่นพังด้วยโอ๊ยกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ค่ะหก
ใช่ครับ
หก หนึ่งหุ่นดีสุขภาพดีค่ะ
ครับผม
ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้ค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ